เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุวิหะระติ กปิลวัตถุสมิง มหาวะเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจเมเตหิ ภิกขุสังเตหิสัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทะสะหิจะโลกา กะธาตุหิเทวตา เยยะเยยะเยนะสันนิปติตาโหนตุหินติภควันตังสัทธมายะภิกขุสังฆจะอัฏฐโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตสะโห อะยังโขภควาสัก เกสุวิหารติ กปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหา มห ตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสังเตหิสัพเพเว วะ อะระหัตเตหิ ทะสหิ จะโลกา ธาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปติปตะโหนตุภควันตัง สัสสมนายะภิกขุสังฆจะ ยันนูนะ มะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปันปัจเจกะคาถาพาเย ยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาปุริโส ภัพพิชิตังวาพาหังปะสาเยนะ ปะสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตลาหิตา ภควโตปุระโตปาปุหะยังหังสุอะ ทะโขตาเทวตา ภคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตัง อัฏฐสุเอกมันตังทะทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคะถังอาภาสิ ม หายะมะ โย ปะวะ นัสสมิงเทวกายา สมาคตา อาคะตัมหะ หิมังธัมมะสะมะยัง ทักขิตาเยวะอปปลาชิตันสังคันติอัตถโขปะอปปลาเทตวาภควโตสันติเกอิมังคะถัง อภาสิอัตตะละภิกขโวสมาทะ หังสุงจิตตังอัตตโนอุชุตกะ มะกังสุสารถีวะเนต ตานิคะ เหตวาอินทริยานิรักขันติปันติปตาอะถาโขอปะลาเตเทวตาภควโต สันติเกอิมังคะถังอ ภาสิ เชตวาลีลังเชตวาปะลี ชัง อินทลี ลัง โอหันจะมาเนชาเตจรันติสุทธา วิมลาจักขุมาตาสัน สุ ทันตาสูสุอนาคติ อะถะโขปะอปะลาเทตวาภควโตสัน ติเกอิมังคะถังอภาสิเยเกจิพุตังสรนังคตาเส เสเน นะเตคะ คัสสันติอปายะภูมิง ปาหายะ มานุสังเทหัง เทวกายังปุริปูริสันตีติ อะถาโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุเยนะภิกขเว ทะสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตา โหนติอะ ทะ ถาตะตังยัสสนายะ ภิกขุสังฆจะเยปิเต ภิกขเวอะเหสุงอตีตะ มัฏฐานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธา เอสัมปิภควา ภควันตา นังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุงเยยะ ถาปิไมหังเอตะละ หิ เยปิเตภิกขเว สะภะวิสันติอนาคตมัฏฐานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตะ ปะ ละมาเยวะเทวตาสันนิปติทิตาภะ วิสันติเยยะถาปิไมหัง เอตละหะ อาจิกิตสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิต ตยัสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามะนิ เท ทิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามะ นานิตังสุนาถ ถาทุกัง มะนะสิกะโรธะ ภาสิสามิติเอวังภันเตติโขเต ภิกขเว ภควโตปัญ จัสโสสุ ภควะเอต ทะ โวจะ สิโลกะมะนุสกัสสามิยัตถะกุมมาตะทัสสิตาเย สิตาคิริคัพพะลัง ปะหิตตา สมาหิตา ปูถุสีหาวลิลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทธา วิปัสสนะ มะนาวิลาพิญโยปัญจสเตตัตตา วเนกาปิละวัฏฐเว ตะโตอามันต ยิสัทธาถาวเกสารเน ละเตเทวกายาอภิกันตาเทวิชานาถ ภิกขุขโวเตจะอัปปะ มะกะลุงสุตตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปา ตุละหุญาณังมะ อะมะนุสสานะ ทัสสะสะนังอัปเปเกสตะมัตขคุงสหัสสังอะทะตัตตะลิงสตังเอเก สหัสสานัง อะมะนุสสานะมัสสะสุง อัปเปเกนัตถมัตหังขุงสิสาสัพเพปุพา อะหุงตัจจะสัพพังอภิญญายะ วะวิคิตวานะจักขุมาตโตอามันตะ สิตัทธา สาวเกสารเนนะเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานะทัตภิกขุโวเยโวหัง กัตตะยิสสามิ คิลาหิอนุปุพะโส สัตตะสหัสสาวะยะขากุม กุมมากาปิรัตวัตถวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโน โมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลังชัตถสัสสา หิวะ มะวตายัคขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง สาตาคิลา ติสหัสสายัคขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลังอิเจเต โสภะสะสหัสสายักขานานัตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมธมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวรัง เวสามิตาปัจจสตายักขานานัตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมธมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวรัง กุมพิโลลา ชัก ขะหิโก เวปุ รัสสะ นิเวสนังพินโยนังสตะสหัง ยักขานังปะอิยุ ปาสติกุมพิโลราชคะหิโกโสปาคะสะมิติงวะนังปุริมัมจะ ทิสังราชาทะตะทัตโถปะสาสิสติ คันทพานังอาธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตสะพะหโวอินทมานา มหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมธมนาอภิกามุง ภิกขุนังมะมิติงวะรัง ทักขินังจะทิสังราชาวิรุโหตัปปัสสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมธมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวรัง ปัจฉิทันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมธมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวรัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรปปสาสติ ยักขานังอาธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมธมนาอภิกามุง ภิกขุนังมหิติงวรังปุริมะ ทิสังทัตตะทัตโถทิขินานะวิรูหะโกปัจฉิเมนะ วิรูปักโขกะกุโมโวตุ อุตตรังสเตง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจักตุโลทิสา ทัพรัตนามานาอัตถสุนะเว วะเนปาปิละวัฏเวเตสังมายา วิโรธาสาอาคูวันนะ จะนิกาธาถา มายากุณะทะ วิลุถุ วินจะวิโถโตสหจันทโน กามะเศโถจะ กินนุนันทุ นินันนันทุจะปะนาโว โอปะมันโทจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโน จะคันธัมโพจะโลอโลราชาจะนะโนสโพ อาภูปัญจคิโขเจวะติมพะลูสุริยวัชสาเอเตจัตเตจะราชาโน คันทัพพาสหราชุภิ โมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลังอะ ถาคูนาสสาคาคู เวสาลาสหสัจจกากรรมพระรัตส ตลาอาคูปะปายาคาสห ญาติภิ ยามุนาทิติรัฏฐาจะอาคูนางายสัสสิโนเอ ลาวัตโน มหา โคสาปาคะสมิติงวะนัง เยนาลชาเคสหสาหรันติทิพาธิกาทิ ปักขิสุ พุทธัจจักขุ เวหายสาเต วะนะมัชชิตาปตาจักตะลาสุปัญญาอิทิ อิทิ เตยะ ยะสมานังอภ ยันตทา ละ นาคราชานะมาสิสุปันนะโต เขมมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิวุปะ วะหะยันตานาคาสุปัญญาสระ นะมะกังสุพุทธัง จิตตาวชิระหัตเถนะ สมุทธังอสุราสิตาภาตะโลวาสวัสเสเต อิทิมันโตยัสสสิโนกาละกัญชา มหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวปัจจิติสุจิตติจะ ปะหารา โทนะมุจีสหะ จะตัญจะภริอุปตานังสัพเพเวโรจะมามะกาสันในหิตะวาภลิงเสนังลาหุทันทะมุปา พะมุสหโยธานะนิพันตันเตภิกขูนังสมิติงวะลัง อาโปจะเทวาทปวีจะเตโชวาโยต ถาคะมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตสะทะสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอะสมาทะเวทะทุเวยะมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุริ ตาสุริ ยัสสูปนิสาเทวา ยัส สุริยามาคูปุริขันติ นักขานังนิปุรกิตตวา อาคูมันทะพะลาหกา วะสูนังวาสโวเสโถ สัก โกปาคะปุรินทะโทสะ เสเตสหัตถานยยา กายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชะละคัตทิ สิขาลิวะอลิทะกาจะโลชาจะ อุมมาบุพ นิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตตาจะอนาชตา สุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาส วะเน สิโน เตเสเต ทะสัทธากายาสาเพนานัตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมธัมมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง สามานา สหาสมานา มานุสามานุ นุสุตตมาทิขาปะสูสิกาอาคูอาคูมาโนทัปปูสิกา อะถาคูอะระโยเทวา เยจะโลขิตวาสิโนปาละคา มหาปาละคู ละคา อาคูเทวายสสิโนสเตติสเตเต ทะสะ ถากายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลังสุกากะลุมหากะลุนาอาคู เวนะนะสาสหะ โอทาคะไตหาปาโมคาอาคูเทวา วิจิข นา ทะ สะทามัตตาหา ละชะชามิสกายสสิโน ทะนะยังอาชาปชุนโนโยทิสาอภิวิสติ สัทเทเตสะสาตากายาสะเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังมะเมติงวลังขิมายา ทุติยา ยามา นัสสกาจะยัสสสิโนลัมพิลากาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมาลตีโนอาคูอานัต อะถาคูปะละนิ มิตา ทะเสเตทะสะถากายาสะเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง ทัตเตเตเทวนิกายาสะเพนานัตตวันนิโน นามัน วะเยนะอาคัตุเยใจเย ยะสิทาสหปวุฒชาติมัคขีลัง โอคเป็นติมหาวลัง ทักขี โมทัตตะลังอาคังจันทังวะ อสิ ตาทิตังสุพรหมาปะ ละมัตโตจะพุทโธอิทธิมันโตสหสะ นิงกุมาโรติสโรจะ โสปาคะ สะมิติงวะลังสัพพมะโลกานังสหาพรหมาทิติปะทะ ติอุอุ ปะปันโตชุติมันโตอิ ภิสมากายโยยัสสิโส ทะเสทะอิสลาอาคูปัน เจกตวาตติโน เตตัสจะมัชชิโตอา อาคาหาลโตปะริ วาลิโต เต จะสพเพ อภิกันเต สินเทเวสะพรัมมะเกมานะ มาละเสนาอภิกามิปัสสะกัสสะหามันทิ ยังเอทะทันหะทะพันธะทะ ลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุจจิ ทะ โกจินังอิติอัตถมหาเสโนตัณหาเสนังอเปยะสิปานินา ตะละมหัจจะ สะลังวะตะ วาละเพละวังยะถาปาวุสสโตเคเม เมโคทะนะยันตุสะ วุสุโกสตะสาโสปัจ จุทาวัตติสังกุปโท อะ อะ สะยังวะเส ตัญจะสัพพัง อภิญญายะวะวิคิตวานะจักขุมาตโตอามันตะเก ตัส ถาสาวเกสารณี ละเตสามณีอภิกันตาเตวิชะ วิชานาถภิกขโวเตจะอาปัปปะกะละลุงสั สุตวาพุทธพุทธัสสะสาสนัง วีตลาเคหิปัตกามุงเน สังโลมัปปิ อิชยุงสัพเพวิจิตสัง คามาพยา ตีตาสยสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตเชตวตาติ